เก็งโจทย์น่าออกคณิตประยุกต์1และ2นะครับข้อที่ 10นะครับวันนี้ถึงคิวบทของฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับบทที่ปราบเซียนสำหรับหลายๆคนแต่ข้อสอบแนวใหม่นะครับสำหรับ A level เนี่ยออกง่ายมากนะครับออกไม่ยากออกไม่ซับซ้อนนะครับออกไม่เถือกด้วยนะครับข้อนี้เป็นข้อสอบเก่าเมื่อตอนคณิต1ปี59นะครับเขาบอกว่า tan นะครับพายส่วน4บวก arc sin ลบ3ส่วน5มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนครับแนวเนี้ยพักหลังเนี่ย2-3 ปีออกบ่อยมากทุกคนครับถ้าเกิดเราเจอโจทย์เกี่ยวกับ arc เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจก่อน arc คืออะไร arc คือส่วนกลับของฟังก์ชันตรีโกณมิติ สมมุติว่าเราหาค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยปกติเรามีค่ามุมมาให้ใช่ไหมครับแล้วเราก็หาค่าว่าเช่นไซน์มุม 30 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็น arc คือหาส่วนกลับหาส่วนกลับก็คือหามุมแทน โจทย์ให้ค่ามาหามุมแทนเช่น arc sin 1ส่วน2ก็อ่านว่ามุมที่ทำให้ไซน์มีค่าเป็น1ส่วน2คือมุมอะไร ฉะนั้นก่อนอื่นการทำโจทย์ arc เนี่ยเราต้องรู้ขอบเขตของมันก่อนนะครับพี่จะเอาแค่ arc sin arc cos arc tan เพราะส่วนใหญ่ข้อสอบออกแค่ 3 อันนี้ จากสถิติการออกข้อสอบนะครับเข้ามหาลัยนะครับ อันแรกเนี่ยนะครับเป็น arc sin แล้วกันโอเคว่าพี่ขอทวนก่อนทำข้อนี้นะครับ arc sin arc cos แล้วก็ arc tan โอเคไหมทวนครับ arc sin เนี่ยจำกัดว่ามันจะมีค่าได้แค่เท่าไหร่ครับ 90 องศาถึงลบ90 เท่านั้นโอเคปะอ่ะ arc sin มีค่าแค่นี้เท่านั้นโอเคไหมครับส่วน arc cos มีค่าได้ตั้งแต่ 0 องศาทุกคนจ๋าจนถึง 180 องศาเท่านั้นจะไม่มีมุมติดลบโอเคไหมอ่ะพี่ขอไฮไลท์แล้วกันเนาะเราจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ arc sin มีเท่านี้อันนี้คือ arc cos โอเคไหมครับส่วน arc tan สุดท้ายครับมีค่าระหว่าง 90 องศาแล้วก็ลบ 90 องศาคือพูดง่ายๆจะไม่เอา 90 กับลบ 90 องศาเพราะอะไร เพราะว่า tan 90 เนี่ยหรือ tan ลบ 90 มันหาค่าไม่ได้เราต้องรู้อันนี้ก่อนโอเคไหมครับถ้าไม่รู้อันนี้ก็ทำจุด arc ไม่ได้แน่นอนและเป็นหัวใจของมันด้วยหรือใครจะทำใครจะทำหรือว่าเขียนเป็นหรือว่านึกภาพเป็นวางหูเอ้ยยกสายวางหูยกหูก็ได้โอเคไหมครับไม่ว่ากันทีนี้ step ต่อมาพอลองรู้อันนี้มีอันเนี้ยอยู่ในหัวแล้วถ้าเจอโจทย์ arc เราจะสมมุติตัวแปร arc ใหม่อย่าง arc sin ลบ3ส่วน5เนี่ยพี่สมมุติใหม่สมมุติเป็นตัวแปรใหม่เลยครับถ้าเจอโจทย์แนว arc นะครับโอเคปะพี่ก็ให้เลยครับเป็นคนญี่ปุ่นให้ a แล้วกันเนาะให้ a เนี่ยเท่ากับ arc sin ลบ3ส่วน5ทวนจ๋าและพี่บอกว่า arc sin ลบ3ส่วน5แปลว่าอะไรแปลว่ามุมที่ทำให้ sin มีค่าเท่ากับลบ3ส่วน5ซึ่งเราสมมุติว่ามันเป็น a นั่นคืออะไรครับนั่นคือ sin ของมุม a เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับลบ3ส่วน5ทีนี้พอเราได้แล้วว่า sin a คือลบ3ส่วน5เนี่ยเราไปสร้างสามเหลี่ยมมโนขึ้นมาพี่เรียกมันว่าสามเหลี่ยมมโนแล้วกันเนาะสมมุติสักมุมหนึ่งเป็นมุม A โอเคไหมครับจากนั้นทุนครับ sin เราท่องไว้นะ sin เราท่องว่าข้าม ส่วนด้วยฉากถูกไหมครับแสดงว่าข้ามของมุม A คือ 3 5 คือตรงข้ามมุมฉากนะครับก็ใส่ 5 ทุกคนครับแล้วถึงแม้มันมีลบเนี่ยไม่ต้องไปทะลึ่งใส่ลบที่ อะไรครับด้านของสามเหลี่ยมเพราะด้านสามเหลี่ยมไม่มีค่าเป็นลบถูกไหมครับเป็นปริมาณสเกลาร์ใส่ลบไม่ได้ฉะนั้นการที่มันใส่ลบนั่นหมายความว่าไซน์เนี่ยเป็นมุมติดลบนั่นหมายความว่ามันจะต้องอยู่ใน quadrant ข้างล่างแน่นอน ของอาร์คไซน์และเจ้าจงอย่าลืมด้วยว่าอะไรครับเราเขียนกำกับไว้นิดนึงว่า ASTC ถูกปะ ASTC A ย่อมาจาก all ค่าฟังก์ชันตรีโกณมิติมีค่าเป็นบวกทุกตัวเลย S คือย่อมาจาก sin T ย่อมาจาก tan แล้ว C ย่อมาจาก cos นั่นหมายความว่ามันตกอยู่คะแนนที่ cos มีค่าเป็นบวกโอเคไหมครับอันนี้เราต้องรู้และอีกอันหนึงครับใช้พีทาโกรัสหามันได้4ฉะนั้นพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราแทนกลับเข้าไปในโจทย์เลยครับอ่ะฉะนั้นทุกครับไอ้เจ้า tan พี่ขอไม่เขียน tan แล้วกันเนาะอ่ะไอ้เจ้า tan นะครับ พายส่วน4นะครับพี่มองเป็นพายส่วน4นะกันเนาะ แล้วก็บวกกับไอ้เจ้า arc sin ลบ3ส่วน5ซึ่งเราสมมุติว่ามันเป็น a พี่ก็เขียนไปบวก a ถูกไหมครับงั้นมันก็อยู่ในรูป tan พายส่วน4บวกกับ a เฮ้ยมันคุ้นๆไหมมันคุ้นๆกับสูตร tan a บวก b เลย tan a บวก b สูตรว่าไงครับสูตรก็คือ tan a บวกกับ tan b จริงปะ tan a บวก tan b ส่วน1ลบกับ tan a แล้วก็คูณกับ tan b จริงไม่จริง ถูกไหมครับอันนี้คือสูตร นะฉะนั้นเรามองตัวพายส่วน4เป็น a มองตัว a เป็น b ก็เข้าสูตรเลยครับสูตรก็ได้เป็น tan พายส่วน4บวกกับ tan a ใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยอะไรวะส่วนด้วย1ลบกับ tan พายส่วน4คูณกับ tan a ซึ่ง tan พายส่วน4คือ tan ไหนครับพายส่วน4ก็คือ45 tan 45ก็มีค่าเป็น1ใช่ไหมครับอ่ะบวกกับ tan a ประเด็นคือ tan a จะดูไหนวะพี่ก็ดูสามเหลี่ยมที่เรามโนมันขึ้นมา tan คือข้าม ส่วนที่ชิดข้ามคือ3ชิดคือ4 3ส่วน4แต่อย่าเพิ่งตอบถ้าเรื่องตอบ3ส่วน4เลยเพราะเราต้องดูมุมว่ามันอยู่คะแนนไหนสังเกตว่ามันอยู่คะแนนที่ cos เป็นบวกงั้น tan ติดลบเข้าใจปะฉะนั้นทวนครับ tan เลยติดลบ3ส่วน4ข้างล่างครับก็เป็น1ลบ tan พายส่วน4เป็น1แล้ว tan a ก็เป็นลบ3ส่วน4ฝากพวกเราไปคิดเลขต่อเป็นการบ้านเองแล้วกันน้อง stop คลิปแล้วก็คิดเลขออกมาน้องจะได้1ส่วน7ครับถ้าน้องคิดเลขไม่ผิดโอเคไหมครับฉะนั้นข้อนี้ตอบ choice ข้อไหนตอบ choice ข้อที่4ทุกคนครับทางที่ดีเนี่ยทุกคนครับพยายามปิด ตอนแรกเนี่ย stop คลิปก่อนพอเจอโจทย์ stop คลิปลองทำดูโอเคไหมครับมันจะไม่ยากแน่นอนเอาเทคนิคของพี่ไปใช้รับรองว่าจะทำข้อสอบ A level ได้อย่างง่ายดายและเก็บคะแนนตรีโกณมิติแน่นอนจากกลายเป็นบทขมๆเนี่ยมันจะเป็นบทขนมหวานของเราฝึกทำบ่อยๆทุกคนครับแล้วเจอกันคลิปหน้าอยากให้พี่สอนเรื่องอะไร request มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับติชมรีวิวที่คอมเมนต์ได้เลยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ